มาถึงข้อที่ 5 แล้ว โจทย์มีอย่างไรมี 3 ข้อย่อย คำสั่งบอกว่าเซตต่อไปนี้เซตใดเป็นเซตว่างเซตข้อที่ 1 เซตข้อที่ 2 เซตข้อที่ 3 เราไปดูกันทีละข้อนะครับข้อแรกนี่เขาบอกว่าเซตที่มี x เป็นสมาชิก โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่อยู่ระหว่าง3กับ4แต่3กับ4มันไม่มีจำนวนเต็มขั้นแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยกลายเป็นเซตว่างครับ นะตอนนี้ข้อที่ 1 ก็เป็นเซตว่างตอบเป็นเซตว่าง ต่อไปดูโจทย์ข้อที่2เซตที่มี x เป็นสมาชิกโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1มากกว่า1นะและน้อยกว่า2โอ้จบเลย มันไม่มีแล้วเพราะ1กับ2มันติดกันเดียเลยตรงนี้เลยกลายเป็นเซตว่างตอบเป็นเซตว่าง ง่ายนะครับถ้าเข้าใจจะง่ายเลยลูกต่อไปข้อที่3เซตที่มี x เป็นสมาชิกโดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่า3มากกว่า3และน้อยกว่า10เรามาเขียนในรูปแจกแจงดูอ๋อมี3ก็นับไปเจอ5เจอ7ใช่ไหมครับ ทำไม9ไม่ใช่ล่ะเขาบอกจำนวนเฉพาะลูก จำนวนเฉพาะคืออะไรคือจำนวนที่มีตัวประกอบจะคือตัวมันเองกับ1เท่านั้น หมายความว่าอะไร5เนี่ยมันก็คือ5คูณ1เท่ากับ5แล้วไม่มีตัวประกอบอื่นแล้วนะครับคือถ้าเป็นภาษาง่ายๆก็คือไม่รู้จะเอาอะไรมาหารมันแล้ว นอกจากเอาตัวมันเองหารมันเองได้1เขาเรียกว่าจำนวนเฉพาะแต่ถ้าเป็น9สมมุติว่าตรงนี้เป็น9 9เนี่ยมันได้จากการ3คูณ3เป็น9นะครับหรือเอา3ไปหาร9ได้3 9จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะทบทวนนะทบทวนบางคนลืมแล้วนะเนี่ยลูกนะเพราะฉะนั้น มี2ตัวไม่ใช่เป็นเซตว่างนะอันนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นเซตว่างนะครับแล้วก็เป็นเซตจำกัดอันนี้ทวนให้ดู โอเคข้อ5มีเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูต่อข้อที่6กัน